อัปเทรนด์ลงทุนนะครับ มาดูข้อมูลที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเผยแพร่ออกมา แล้วก็แนะนำกองทุนที่ชื่อว่า ThaiESG หรือว่ากองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับ กองทุนนี้ครับจะเข้าไปลงทุนในหลักทรัพย์ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจากทางตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตหรือผู้ที่ประเมินด้านการดำเนินงานด้านความยั่งยืนตามมาตรฐานสากล ว่ามีความโดดเด่นด้าน อี เอส จี มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแผนการจัดการ และก็ตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมทั้งจัดให้มีการทวนสอบ การจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์โดยผู้ทวนสอบที่สำนักงานกลตยอมรับนะครับ รวมทั้งจะต้องเป็นหุ้นของบริษัทจดทะเบียนที่มี governance ในระดับดีเลิศครับโดยได้รับการประเมินจากสมาคม ไอ โอ ดี หรือสมาคมส่งเสริม สถาบันกรรมการบริษัทไทยหรือ ไอ โอ ดี ตั้งแต่ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปหรือเทียบเท่านะครับ มีการเปิดเผยเป้าหมายแล้วก็แผนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็รายงานความคืบหน้าการปฏิบัติตามเป้าหมายหรือแผนผ่านช่องทางของเซ็ตนะครับ ซึ่งจัดไว้สำหรับเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเฉพาะ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารกับผู้ลงทุนตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดด้วยนะครับนอกจากนี้ครับกองทุน ThaiESG มีการปรับเกณฑ์ใหม่สำหรับซื้อหน่วยลงทุนระหว่าง หนึ่ง มกราคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โดยสามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินแต่ไม่เกิน สามแสน บาท เดิมเนี่ยคือ หนึ่งแสน บาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับระยะเวลาการถือครองหน่วยลงทุนเหลือเพียง ห้า ปี นับจากวันลงทุนนะครับ เดิมเนี่ยคือ แปด ปี
อืม
แล้วก็ไม่จำกัด เอ่อ ไม่ ไม่ได้กำหนดจำนวนขั้นต่ำในการซื้อหน่วยลงทุนนะฮะ แล้วก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขในการซื้อต่อเนื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างจากการลงทุนลดหย่อนภาษีประเภทอื่นด้วยนะครับ โดยอีกหนึ่งจุดเด่นที่ ThaiESG โดดเด่นก็คือการไม่กำหนดขั้นต่ำในการลงทุนนี่แหละครับ ไม่มีเงื่อนไขให้ลงทุนต่อเนื่องทุกปี แล้วก็การ เอ่อ วงเงินลดหย่อนภาษีเนี่ยแยกจากวงเงินกลุ่มเกษียณอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็สามารถที่จะซื้อกองทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนธนาคารหรือว่าตัวแทนขายลงทุนก็ได้นะครับ ดังนั้นกองทุน ThaiESG ก็เลยเป็นอีกทางเลือกที่ผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวในธุรกิจไทยเนี่ยมุ่งที่จะ ใส่ใจเรื่องของความยั่งยืนไปพร้อมๆกับการลงทุนความยั่งยืนเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมบรรษัทภิบาลควบคู่กับการได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ ปัจจุบันกองทุน ThaiESG มีให้เลือกลงทุนได้ถึง สี่สิบแปด กองทุนเลยนะครับ เพื่อที่จะคัดสรรหุ้นที่โดดเด่นด้าน อี เอส จี ให้กับนักลงทุนได้เห็นอย่างชัดเจนตลาดหลักทรัพย์ก็มีการจัดทำการประเมิน Set อี เอส จี Rating ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด บริษัทด้วยกัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สามสิบเจ็ด บริษัทนะครับ ก็นับว่าน่าตื่นเต้นถือว่าเป็น นิวไฮ เลยนะครับให้นักลงทุนได้จับจังหวะการลงทุนใหม่ๆ
ค่ะ
ก็นับว่ามีบริษัทสนใจสมัครเข้ามาร่วมเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดไปแตะ สามร้อยยี่สิบ บริษัท เป็นครั้งแรกในปีนี้เลยนะครับ โดยหุ้นยั่งยืน Set อี เอส จี Rating แบ่งออกเป็น Triple A ครับ ห้าสิบหก บริษัท Double A แปดสิบ บริษัท แล้วก็ระดับ A นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด บริษัท ระดับ Triple B ยี่สิบเอ็ด บริษัท เพิ่มขึ้นมากที่สุดก็คือกลุ่ม Triple A นี่แหละ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบหก บริษัทในปีนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับ หุ้นยั่งยืน Set อี เอส จี Ratings ยังกระจายอยู่ในทั้ง แปด กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ บริษัทที่สมัครเข้าร่วมประเมินเป็นปีแรก แล้วก็ติดอยู่ในทำเนียบ Set อี เอส จี Rating เนี่ยจำนวน ห้าสิบห้า บริษัทเลยนะฮะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทจดทะเบียนไทยกำลังเร่งปรับตัวแล้วก็ยกระดับ อี เอส จี อย่างเข้มข้นเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมก็สอดคล้องกับเทรนด์โลกที่เริ่มกลายเป็นกฎเกณฑ์แล้วก็นักลงทุนกำลังมองหาเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจเข้าลงทุนด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้ สี่สิบแปด กองทุนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกตามความต้องการได้เลยในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะคะ